touronthai Channel สวัสดีครับ YouTube เดินทางท่องเที่ยววันนี้อยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ สมุทรสงครามหรือหลายๆคนก็รู้จักในชื่อของอัมพวา นี่คือสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของสมุทรสงครามที่ผมพามาชมกันนะครับ ก็คือวัดหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ ทีนี้ก็จะพามาไหว้วิหารหลวงพ่อคงก่อนนะครับ อยู่เข้ามาในประตูวัดปุ๊บก็จะเจอวิหารหลังนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ครับผมไหว้หลวงปู่คงในวิหารหลวงปู่คงเสร็จแล้วเดินเข้ามาด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นเก๋งจีนเก่าๆอยู่นะครับ ข้างในก็จะมีรูปของหลวงปู่คง บางรูปก็จะเขียนว่าพระอุปัชฌาย์คง แล้วก็เขียนว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อมนะครับ ก็เป็นทุกๆตำแหน่งของหลวงปู่คงที่เคยได้รับนะครับ เพราะจำพรรษาอยู่ที่วัดบางกะพ้อมยาวนานมาก เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ต่อมาก็จะมีวิหารที่เป็นวิหารพระพุทธบาทจำลองนะครับ วิหารหลังนี้ก็จะเก่ามากถ้าดูจากหน้าจั่วนะครับ ก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับศิลปะการใช้นะครับปูนปั้นจะมีทั้งจีนแล้วก็ฝรั่ง ผสมผสมกันอยู่นะครับ น่าจะเป็นยุคสมัยนั้นที่เขาจะนิยมศิลปะแบบนี้มันจะไม่ใช่ไทยล้วนนะครับ ดูง่ายๆครับนี่อย่างรูปปั้นหน้าวิหารก็จะเป็นทหาร อย่างนี้นะครับ ช่องทางเข้าเป็นรูปวงกลม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับที่เราเคยเห็นในหลายๆวัดด้วยกัน แต่จุดที่น่าสนใจที่เรียกว่า รอยพระบาทสี่รอยของวัดบางกะพ้อมนะครับ ไม่ใช่รอยพระพุทธบาทชิ้นนี้ครับที่ที่เราเห็นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เป็นรอยพระพุทธบาททั้งสี่ที่เป็นงานปูนปั้นนูนต่ำอยู่บนฝาผนังด้านซ้าย ถ้าเข้ามาในช่องประตูหน้าซึ่งเป็นประตูรูปวงกลมนะครับ ก็แปลกดีนะครับ ประตูทางเข้าวิหารเป็นรูปวงกลม แต่บานประตูเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มองไปที่ผนังด้านบนเราก็จะเห็นภาพปูนปั้นพุทธประวัตินะครับ เป็นพระพุทธประวัติหลายๆภาพเรียงกัน ไม่ได้ใช้จิตรกรรมคือไม่ได้ใช้การวาดนะครับ เป็นงานปูนปั้นนูนต่ำที่มีอายุประมาณสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ก็คือปั้นตั้งแต่รุ่นที่สมัยหลวงปู่คงเลยนะครับ มีการเดินทางเข้าออก ภายในสยามประเทศครับแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วรูปพระพุทธบาททั้งสี่รอยนะครับที่เห็น เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นการจำลองรอยพระพุทธบาทจาก สระบุรีนะครับมี มณฑปขนาดใหญ่ครอบอยู่ แล้วก็รอยพระพุทธบาทที่สี่ จะมีบอกที่มานะครับว่า แต่ละรอยพระพุทธบาทเนี่ย ทั้งสี่รอยที่ จำลองไว้บนผนังนะครับเป็นภาพปูนปั้นเนี่ย จำลองมาจากที่ไหนบ้าง มีข้อมูลให้เราอ่านครับ ส่วนผนังวิหารเป็นผนังที่หนามากครับ เกินห้าสิบเซนติเมตร สามารถทำซุ้มประดิษฐาน พระพุทธรูปปางมารวิชัยได้ เป็นซุ้มลึกเลยนะครับแล้วก็เป็นพระพุทธรูป ขนาดค่อนข้างใหญ่ครับประดิษฐานอยู่ในผนังเลย ครับนี่ก็เป็นลักษณะโดยรอบภายในวิหารงานปูนปั้นพุทธประวัติก็จะมีทั้งสี่ด้านครับ หนึ่งจุดที่น่าสนใจในวิหารนะครับของวัดบางกะพ้อมและเดี๋ยวผมพาไปจุดต่อไปครับ นะครับจุดต่อมานะครับที่ผมพามาก็จะเป็นจุดสำหรับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับจุดธูปจุดเทียน ไหว้พระปิดทองนะครับก็จะมีรูปหลวงปู่คงหลวงพ่อเนนนะครับ วัดบางกะพ้อมมีพระพุทธรูปหลายๆปางด้วยกันเป็นจุดสำหรับทำบุญนะครับ แล้วก็จะมีที่บูชาวัตถุมงคลของวัด ครับจากตรงนี้ที่เป็น จุดไหว้พระนะครับแล้วก็มีจระเข้สอง ตัวด้วยกันมีชื่อด้วยนะครับจระเข้มหาทองคำมหาลาภนะครับแล้วก็มาดูตรงที่ป้ายเชิญนมัสการหลวงพ่อคงก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรจุดสำคัญภายในวัดต่างๆที่ควรจะไปนะครับพอ มาดูว่ามีที่ไหนบ้างก็จะเห็นว่า ทางวัดทำรูปไว้ให้ดูนะครับว่าควรจะไปตรงไหนบ้างและหลายๆรูปไม่น่าเชื่อนะครับว่าบังเอิญ หลังจากที่ไม่ได้มาหลายปีบังเอิญมากครับทางวัดก็เอาภาพจากเว็บของผมเองนะครับ touronthai ดอท คอม มา มาใช้เป็นป้ายประชาสัมพันธ์จุดสำคัญภายในวัดนะครับก็จะเห็นโลโก้ touronthai หมดทุกภาพเลยเกือบเกือบทุกภาพนะไม่หมด ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ายินดีครับที่วัดเอามาใช้นะครับอย่างน้อยก็ได้ทำประโยชน์ครับ เดี๋ยวไปจุดต่อไปที่ผมจะพาไปก็คงจะเป็นถ้ำพระนอนเนี่ยครับพอดี ไหนๆก็เดินมาตรงนี้แล้วนี่นะครับถ้ำพระนอนไปครับ เนี่ยครับจากตรงนี้จะไปถ้ำพระนอนครับซึ่งเป็น พระพุทธรูปปางสายญาติเก่าแก่ของวัดนะครับก็จะผ่านวิหารหลวงพ่อดำ วิหารหลวงพ่อดำก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระพุทธรูปสีดำองค์ใหญ่ แต่ละจุดภายในวัดก็ไม่ได้อยู่ห่างกันมากครับเดินนิดเดียวมาก็จะถึง ถ้ำพระนอนเป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติ เก่าแก่ก็จะมีการบูรณะหน่อยแล้วครับเมื่อก่อนก็จะเป็น ดูแล้วเห็นความเก่า มีการชำรุดตามเวลานะครับตอนนี้ก็มีการบูรณะลง ลงรักนะครับลงรักสีดำ แล้วก็จะทำการปิดทองไปเรื่อยๆถ้ามีคนมากราบไหว้บูชาปิดทองพระอยู่ เรื่อยๆต่อไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นองค์พระสีทองนะครับ ก็เท่านี้ครับวิหารพระนอน จุดต่อไปที่น่าสนใจที่สุดจุดหนึ่งของวัดบางกะพ้อมถ้าถ้ามาวัดบางกะพ้อมแล้วต้องไปให้ได้นะครับก็คือ หลวงปู่คงองค์ใหญ่ริมแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับจากตรงนี้ ถ้าเดินจะใช้เวลาสักครู่ ระยะประมาณสี่ร้อยเมตรแต่เราใช้ขับรถไปเลยดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับก็จะเป็น ขับรถเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับสี่ร้อยเมตรนะครับจะจะเห็นด้านหลังหลวงพ่อคง แล้วก็มีป้าย ทีนี้ทำไมถึงขับมาแล้วเป็นด้านหลังก็เพราะว่านะครับการสร้างหลวงพ่อคงองค์ใหญ่ ตั้งใจสร้างให้หลวงพ่อคงหันหน้าออกไปทางแม่น้ำครับ แม่น้ำแม่กลอง นี่ก็คือรูปหลวงพ่อคงหลวงปู่คงนะครับ องค์ใหญ่ สร้างได้ยังไม่นานมากครับจริงๆแล้ว ตอนที่มาคราวที่แล้วศาลาหลังด้านหน้าสุดยังไม่มีด้วยซ้ำครับ ครับเราไปไหว้หลวงพ่อคงองค์ใหญ่กันครับ ครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจาก touronthai Channel ที่มาฝากกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปฝากกด Subscribe ติดตาม YouTube ดีๆครับพาเที่ยวทั่วไทยและต่างประเทศ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ